ตัวเน้นหนึ่งนาทีครับนี่เฉียบไปที่เกมพรีเมียร์ลีกนะครับช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งเราไปดูบิ๊กแมตช์ครับเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับประการไปเยือนแชมป์นะครับอย่างลิเวอร์พูลเกมคู่นี้ถือว่าน่าสนใจมากๆครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเชลซีสามสิบสี่เกมมีหกสิบแต้มยังมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าถ้าเขาติด top four นะครับเพราะว่าแต้มห่างนิวคาสเซิลทีมอันดับที่สี่อยู่เพียงแค่สองแต้มส่วนด้านของลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วครับสามสิบสี่เกมมีแปดสิบสองคะแนนนะครับนะส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของลิเวอร์พูลครับชนะไปสามเกมครับแล้วก็เชลซีไม่สามารถชนะลิเวอร์พูลได้เลยเสมอกันไปสองเกมนะครับห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจนเลยส่วนในเรื่องของฟอร์มห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเชลซีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนลิเวอร์พูลห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่งก็ถือว่าฟอร์มใกล้เคียงกันส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับเจ้าบ้านเชลซีวันนี้เน้นแน่นอนครับพวกเปโดเนโตโคลพาเมอร์นิโคลัสแจ็กสันเอนโซเฟอร์นันเดสน่าจะได้ลงกันครบส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับวันนี้อาจจะได้เห็นการ rotation แต่ก็ผู้เล่นหลักๆอย่างซาร่านะครับดีแอดนะครับอลิซิสแม็กลิเตอร์ก็น่าจะได้ลงแต่เกมนี้ครับลุงเฉียบมั่นใจว่าเชลซีทำได้พวกเขาได้เล่นในบ้านครับมีความอ่ามีความหวังมากกว่าฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเชลซีครับสิงห์บลูบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ